โอ้ จัดจ้านนะ ติดมือมากเลยนะ
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ สาย Yamaha Tzr นะครับ คันนี้ต้องบอกว่า เก็บงานมานะแล้วก็วิ่งดีมากๆเลยนะครับ ที่เราเห็นคลิปไปตอนขับขี่นะต้นคลิป ก่อนจะไปชมรีวิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ หรือจะทาง Facebook เพจรถนางฟ้านะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ TZR คันนี้ต้องบอกว่าสวยนะครับ ก็คือคันนี้เก็บงานมาแล้วทั้งคันนะทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นงานสี งานสีทั้งคันเลยแล้วงานเครื่องแล้วก็ระบบไฟเก็บมาแล้วนะครับ ชุดสีสีแดงดำนี่โอ้ผมชอบมากเลยนะสีแดงดำ ส่วนตัวชอบลายนี้นะ ชุดสีสีแดงดำนี่ทำมาสวยงามฮะเงาเงาเลยนะครับ สวยงามเงางาม ก็คือสวยครับชุดสีนะครับ ชุดสีสวย มีครบๆเลยตำหนิน้อยครับตำหนิน้อยตำหนิแทบจะไม่เห็นเลยนะ เนี่ยลื่นมากเลยนะครับ ชิ้นส่วนอะไรก็ครบๆนะฮะเนี่ยพวกเขาเรียกอะไรอ่ะมุมแมลงน่าใช่แหละมุมแมลงก็มีครบเลยนะครับ สวยงาม บางไม้ก็เหมือนจะเปลี่ยนมาใหม่นะฮะ นี่ฮะบางโคนหน้า แม็ก ทำสีมาแล้วทั้งหน้าทั้งหลังนะล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อแม็กของ NSR นะครับ NSR 150 นะครับ หน้า 17 หลัง 18 นะยกมาทั้งหมดเลยนะครับ ยกมาทั้งชุดเลย นะครับเนี่ย จานโตของ NSR นะครับปั๊มเบรกนี่เปลี่ยนใหม่แล้วก็มีสายถัก แล้วก็ ยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ ชุดสีครบๆเต็มๆนะครับ ใส่เป็นดิสเบรกเนี่ยล้อแม็กของ NSR นะครับดิสหน้าดิสหลังยางใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วก็สีแม็กเก็บมาแล้วนะครับ สีโครงก็เก็บมาแล้วครับรถสะอาดนะฮะนี่สีโครง สีออกดำเมดๆนะฮะ สวยงามนะครับเก็บมาแล้วสีพักเท้าสีสวิงอาร์มเนี่ย สวยงามก็คือเก็บมาแล้วทั้งคัน เครื่องก็เหมือนฟิตมาแล้วนะเครื่องแน่นๆเงียบๆเลยนะฮะคาบูเดิม นะครับ 2 ทีแยกปกตินะครับ เบาะก็หุ้มมาใหม่ นะครับ ไฟท้ายก็เหมือนจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ใส่เป็นเหล็กไว้ นะครับตรงนี้เห็นไอ้ตัวท้ายโดนัทมันไม่ค่อยใส่กันนะเป็นเพราะมันหลุดหล่นหลุดหายหรือว่ายังไงนะ ส่วนมาก จะไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากจะโบโบมา เนี่ยโซ่สเตอร์ของ NSR เลยนะครับ สวยงามก็สะอาดดีนะ เนี่ย ถังสองที่ถังพักน้ำครบนะครับแล้วก็กุญแจดอกเดียว ขันได้หมดเลยนะครับ3จุดนะครับ เนี่ยสวยให้ดูด้านซ้ายชุดอกอะไรทำมาสวยดีนะสีแดงแบบสดๆเลย นะครับให้ฟังเสียงวาล์ว เนี่ยวาล์วทำงานนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสายสีอะไรนะครับ แต่ดัง ไฟเลี้ยวติดนะฮะ แต่เหมือนจะ ดีเลย์จะไม่ค่อยดี ไฟท้ายไฟเลี้ยวด้านหลังเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะฮะ ไอ้ดีเลย์มันไม่ค่อยดีก็คือมันกระพริบบ้างไม่กระพริบบ้างนะ กับเปลี่ยนดีเลย์ใหม่ก็ดีนะครับ พอไฟติดครบนะครับแต่ดังไฟเลี้ยวติด ให้ฟังเสียงเครื่อง ฝาปิดง่ายครับคันนี้ ปั๊มเบรกบนก็เหมือนจะเปลี่ยนมาใหม่ปั๊มเบรกนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นปั๊มบนปั๊มเบรก เบรกหน้าด้านล่างแล้วก็ปั๊มเบรกด้านหลังเบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ดีนะที่ผมไปลองขี่ดูเอาอยู่นะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ความร้อนปกตินะที่ผมไปลองขี่ดูกดดูน้ำมันก็ใช้ได้นะ เนี่ยขึ้นมานิดนึงน้ำมันน้อยนะครับเปิดไฟก็ตรงนี้ ไฟสูง ไฟสูงติด ดูไฟผ่าหมาก ก็คือระบบไฟครบเลยนะครับ ไฟท้าย นี่ฮะ เครื่องแน่นๆเงียบๆเลยนะให้ฟังเสียงใกล้ๆเลยนะครับ นี่ฮะ เสียงท่อนี่แป๊ดมากเลยนะตอนผมไปลองขี่ จังหวะวาล์วเปิดนี่แป๊ดนะฮะ เนี่ยไฟต่ำไฟสูงติดหมดนะฮะ หน้าไมค์ก็จะมีแค่วัดรอบไม่ได้ใส่สายแล้วก็ไมค์ความเร็วไม่ได้ใส่สายนะฮะ ไอตัวนี้ก็ปรับได้มั้ยเนี่ย ตัวตั้งเลขกิโล นะครับ ไฟเกียร์ว่างไฟเตือน2ทีนะครับ2ทีใกล้หมดแล้วลูกค้าไปก็เอาไปเติม2ทีนะ ไฟเตือนละ บางทีลูกค้าไม่เข้าใจนะ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจหรือสตาร์ทเครื่อง ไฟเตือนมันจะขึ้นนะแต่เวลาเราเข้าเกียร์แล้วไฟมันจะดับนะฮะ ถ้าไฟไม่ดับติดค้างก็คือ2ทีมันจะหมดนะฮะ2ทีสายยามาฮ่าจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นพวกสาย Honda หรือสายคาวาเงี้ยมันจะเตือนตลอดนะมันจะกระพริบกระพริบขึ้นมาถ้า2ทีมันจะหมด เงี้ย นิ่มๆเลยคาบูเดิม นะครับใครได้คันนี้ไป คุ้มฮะ แล้วก็ราคาผมว่าใช้ได้เลยนะราคาจับต้องได้เลยแล้วก็ไม่สูงด้วย เสียงดังมากนะครับ ไม่ต้องพูดถึงตอนวาล์วเปิดนะแพ้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมันเย็นละเดี๋ยวเขาจะด่าเอานะครับ นะดูรอบคัน เครื่องดีสีสวยนะครับรถสะอาดระบบไฟครบนะครับ ใครไม่ชอบล้อแม็กก็เอาไปเปลี่ยนเอาเป็นล้อซี่นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ คลัตช์แข็งนิดนึงนะน่าจะเป็นสปริงแต่ง ที่เขาใส่สปริงคลัตช์แข็งๆก็คือให้มันจับ คลัตช์ได้ดีนะฮะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาคลัตช์ลื่นนะครับมันก็เลยจะแข็งนิดนึง โอเค off run ก็ใช้ได้นะครับ ฟังราคากันดีกว่า นะขึ้นกล้องมากเลย TZR คันนี้เอกสารมีเล่มชุดโอนครบนะครับภาษีขาดเกินนะภาษีขาดเกินต้องไปจดทะเบียนใหม่นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับ 22,900 บาทนะฟังไม่ผิดนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้เลยเอกสารมีเล่มชุดโอนครบเลยนะครับภาษีขาดเกินนะครับ ชุดสีสวยงามนะครับ สีโครงสวย ใส่เป็นล้อแม็กขอบ 17 18 นะครับล้อแม็กของ NSR ล้อแม็กก็ทำสีมาแล้ว นะครับ ระบบไฟครบโอ้เครื่องดีนะครับสวยถ้าได้คันนี้ไปก็ คุ้มมากถือว่าราคาไม่สูงมากนะครับ 22,900 บาทนะครับรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่ระยะทางครับมีถูกมีแพงนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงค่าขนส่งขึ้นด้วยนะฮะขึ้นมา 200-300 เลยนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วครับเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับรถทุกคันที่เอามาขายมันเป็นรถ2จังหวะนะครับรถมันค่อนข้างอายุเยอะนะครับต้องบอกว่าเป็นรถเก่าอายุ 20 ปี 30 ปีหรืออาจจะเป็นรถโบราณเลยก็ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าซื้อไปแล้วมันจะเหมือนรถป้ายแดงนะเอาไปแล้วเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวไม่ต้องซ่อมเลยมันเป็นไปไม่ได้นะมันจะมีซ่อมจุกจิกอยู่แล้วครับตามอายุมันซ่อมมากซ่อมน้อยมันก็แล้วแต่เป็นคันๆไปนะครับลูกค้าต้องศึกษานิดนึงนะครับมันไม่ใช่รถใหม่นะครับ ผมก็พยายามเช็คให้มันดีที่สุดนะครับ ก็พยายามรีวิวรายละเอียดตำหนินะครับเอาไปลองขี่ให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจในการซื้อง่าย ๆนะครับ เงินก็ แต่ละคันก็ ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ 22,900 บาทนะครับ TZR นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวยครับ สีสดมากเลยนะครับ